พี อาร์ list เกี่ยวกับขั้นตอนการสื่อสารของ พี เอ Member Center นะฮะแล้วก็ สาม ซี พี เค จี New นะฮะขั้นแรกในการ สื่อสารของเราก็มาตรงนี้เลยฮะ อ่ะ ขั้นตอนแรกฮะสมมติเป็นเช้าวันจันทร์เนาะไม่ใช่สวัสดีดิไม่ใช่สมมุติดิเอาเลยเช้าวันจันทร์ฮะจะมี checklist ว่าวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้าง โดยจะมี Visual Control ฮะบอกว่า อ่าวันนี้สีเหลืองกับวันจันทร์เนาะสื่อตอนเช้าหรือยังนะฮะ อ่าเราจะมีแบบเป็น ดี ที เอ นะฮะคล้ายๆ ดี ที เอ แหละแต่มันไม่ใช่เนาะว่า checklist วันนี้วันไหนอ่ะวันจันทร์ใช่ไหมวันนี้ส่งยังแต่วันนี้แอดส่งไปแล้วเนาะก็ติ๊กคำว่า ถูกขึ้นมาถูกไปนะฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็จะมีเว็บไซต์ตำแหน่งงานว่างอ่ะอันนี้ยังไม่ พี อาร์ เนาะเราจะมา พี อาร์ กัน โดยแหล่งข้อมูล Index จะอยู่ตรงที่ชีตนี้นะฮะเป็น Control F นะฮะ ได้เป็นคอลัมน์ F นะฮะแล้วก็คลิกปึ๊บไปก็จะมีเข้ามาหน้าลิงก์นี้ตำแหน่งงานว่างนะฮะ อ่าทีนี้เราจะมาสื่อสารกันนะฮะ ไปที่อ่า Set Image นะฮะ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดรูปลงมาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ เสร็จแล้วก็ไปที่ เว็บนะฮะ เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ Manager ของ Admin นะฮะ พี เอ Member Center นะฮะ ผู้ที่ต้องเป็น Admin เท่านั้นถึงจะเข้าเว็บไซต์นี้ได้นะฮะ แล้วก็ไปกดที่ Compose Message นะฮะ อ่า หนึ่งข้อความหนึ่งครั้งสามารถที่จะ เอ้ยหนึ่งข้อความสามารถโพสได้สามครั้งนะ แล้วก็ขีดไป ตำแหน่ง งานว่างนะฮะ แล้วก็ใส่รูปลงไปปั๊บสมมติว่าใส่ตำแหน่งงานว่างแล้วก็รูปลงไปเรียบร้อยเนาะ กด send เข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้เมื่อเรากด send เรียบร้อยแล้ว เรา พี อาร์ ทาง ไลน์ แอดนะฮะ ซึ่งมันยังไม่ครบทุกช่องทางเนาะ แล้วก็ไม่สื่อสารครบทุกช่องทางเนาะ อ่า ช่องทางเราก็จะมี P เว็บไซต์ของ พี เอ Member Center นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปในเว็บไซต์เลย แล้วก็ไปที่หมวดที่เป็น ข่าวประชาสัมพันธ์นะฮะ ปึ๊บ ข่าวสารประชาสัมพันธ์ฮะ ปึ๊บ พี เอ นะฮะ แล้วก็กดที่ New Post นะฮะ แล้วก็ตั้งหัวข้อนะฮะ แล้วก็วางข้อมูลลงไป เสร็จแล้วกด Save บันทึกนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางก็คืออีเมล ก็เขียนอีเมลนะฮะ to all user นะฮะ แล้วก็ใส่ subject ว่าเป็น พี อาร์ ตำแหน่งงานว่างนะฮะ แล้วก็ใส่ สาม ซี ไปด้วยเป็นการสื่อสารหมายถึงว่าการสื่อสารจากที่ไหนก็ สาม ซี พี เอ นะฮะ แล้วก็โคลอน สื่อสารตำแหน่งงานว่างนะฮะ แล้วก็ใส่หัวเรื่องลงไป ใส่รูปลงไปนะฮะ ที่เรา พี อาร์ กด send เหมือนกัน ทีนี้เหลืออีกอันนึงนะฮะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Facebook ละ ก็มาสื่อสารใน พี เค จี News ด้วยเนาะ เพื่อให้ครบช่องทางนะฮะ ก็ตั้งหัวข้อเหมือนเดิม แล้วก็ใส่รูปลงไปนะฮะ เสร็จแล้วเมื่อ อ่าเสร็จแล้วในสื่อสารไลน์แอดแล้วเสร็จแล้วมาสื่อสารทางไลน์ซีซีด้วยเนาะให้ครบทุกให้ครบทุกกลุ่มนะครับ โดยขั้นตอนของเราก็คือ พิมพ์ข้อความในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะอย่างเช่นว่ากลุ่มของ เอ เอ็ม นะฮะก็พิมพ์ลงไปแล้วก็สื่อสารตำแหน่งงานว่างนะครับ เสร็จแล้วก็ forward กลุ่มนะครับ โดยในคอมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ forward ได้ฮะต้อง forward ใน ไลน์ หรือ iPhone ของเรานะฮะก็จะมีขั้นตอน forward นะฮะทีนี้อาจไม่แนะนำเนาะเพราะว่า ต้อง forward จาก iPhone ของอันนะฮะทีนี้ จบกระบวนการแผนสื่อสารเรียบร้อยนะฮะทีนี้จะมาเกี่ยวกับมุมรับใช้สมาชิกบ้างนะครับ สมาชิกสามารถที่จะติดต่อทาง Skype นะฮะหรืออีเมล ไลน์แอดก็สามารถติดต่อได้นะฮะแล้วก็ ไลน์ ซี ซี อาจสามารถรับใช้ช่องทางได้เลยนะครับผม ในขั้นตอนของรับใช้นะฮะก็ถ้ามีสมาชิกมาทักทายอ่านนะฮะด้วยสติกเกอร์นะฮะมาดูใน ไลน์แอดเหมือนกันเนาะ ก็อย่างเช่นว่า อ่า แอดไลน์ของพี่บาฮะทักทายเสร็จแล้วจะมีการทักทาย สติกเกอร์ตอบกลับเพื่อรู้ว่าเฮ้ยเรามีสถานะอยู่นะไลน์แอดเราไม่ได้ว่างไม่ได้ล้างนะนะครับก็ทำการทักทายน้องเข้าไปเสร็จแล้วถ้ามีสมาชิกมาให้รับใช้ขั้นตอนของเราคือสอบถามหน่อยนะครับเบี้ยประกันชีวิตอย่างไรอันนี้ถ้าเราสามารถตอบได้อาจก็จะตอบนะฮะแต่ถ้า มันไม่รู้เนื้องานจริงๆหรือไม่รู้ข้อมูลนั้นอาจก็จะประสานงานให้กับเจ้าที่ผู้ที่ มีความรู้ด้านนั้นฮะอย่างเช่นว่างานสวัสดิการก็เป็นเกี่ยวกับของพี่เก๋งานเกี่ยวกับสรรหาก็เป็นพี่เอสนะฮะด้านอบรมก็เป็นพี่แนน หรือถ้าเป็นประเมินผลก็พี่ไก่นะฮะหรือจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพก็พี่แนนเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าข่าวสารเกี่ยวกับองค์กรเป้าหมายประจำปีอันนี้ก็จะเป็นในฝ่ายของ โอ เอ็ม แล้วก็จะช่วยกันตอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่เอพี่เก๋พี่อ้อหรือพี่เจก็จะช่วยกันตอบนะครับก็มาตรฐานของอาจอยู่ที่ในการตอบอยู่ที่สิบนาทีนะครับหรือถ้ากำลังค้นคว้าข้อมูลก็จะ มาตรฐานเก้าเนาะมีการนัดหมายลูกค้าว่าถ้าเกิดอ่าขอข้อขอค้นหาข้อมูลก่อนนะครับประสานงานภายในสิบนาทีก็ต้องสิบนาทีหรือนัดเวลาไปเลยว่ากี่โมงแล้วเสร็จนะฮะเช่นว่าสามโมงแล้วเสร็จนะครับก็ทำการนัดลูกค้านะฮะถ้าเกิดไม่ได้จริงๆหรือติดอุปสรรคยังไงก็จะแจ้งลูกค้าแจ้งเรื่องลูกค้านะฮะจะเป็นวันวันนี้หรือภายในพรุ่งนี้ก็ได้นะครับแต่ต้องแจ้งเรื่องทุกครั้งเนาะตามมาตรฐานเก้านะครับอ่ะก็มุมของอาจก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับอือฮึส่วนอีกนิดนึงก็แต่งข้อมูลอาจก็จะ index ไว้เก็บเป็นประวัติอย่างเช่นว่าถ้าเป็นสุขภาพอาจจะทำการอัปเดตในเว็บไซต์ต่างๆหาความรู้ในเว็บกระปุกกระปุกหรือ Health Today ก็ค้นคว้าตามนะฮะหรือข้อมูลจากอีเมลจากพี่ๆเขาก็จะมาทำการสื่อสารให้นะครับอือฮึประมาณนี้ครับ